ครับผมอีกหนึ่งคันครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งตัวนี้ก็จะเป็นตัว รีโว่ ปี 2016 นะครับตัวนี้ ก็เป็นรถตู้ทึบเหมือนเดิมครับ เนี่ย เป็นรถขนส่ง พัสดุ ก็มาใช้บริการตัว กล่อง ดันรางนะฮะ ท้ายรางพักท้ายรางก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะ จะเป็นสีดำนะครับพักท้ายราง ถ้าลูกค้าสั่งซื้อเพื่อติดตั้งเองก็ ตำแหน่งพักท้ายรางรีโว่ แล้วก็เก็บสายครับผม ไล่สายไปแล้ว นี่ครับผมก็หลังติดตั้งเสร็จ ประมาณนี้ครับผม ก็เซตค่าไว้ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมดคันเร่งก็จะใช้เป็นโหมด AI AI ก่อนนะครับก็จะเป็นโหมดสปอร์ต ไว้ให้ลูกค้า ส่วนด้านล่างก็ ใช้ AI Step 3 นะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปหรือว่าเอาไปติดตั้งเอง โหมดด้านล่างนะครับก็เลือกให้ตรงรุ่นถ้ารถเราเป็นรุ่นไหนก็ เน้นเลยนะครับผมกดลูกฟันเฟือง จิ้มเข้าไปครับ เนี่ย จะมีรุ่นให้เราเลือกครับผม รถลูกค้ารุ่นไหนโตโยต้าอีซูรถบรรทุก ฟอร์ดมิตซูอะไรพวกนี้ฮะพอกดเข้าไปสมมติว่าโตโยต้าคันนี้เป็นโตโยต้ารีโวกดเข้าไป ก็จะมีโตโยต้าก็จะมีวีโก้มีวีโก้แชมป์ฟอร์จูนอะไรพวกนี้ฮะรีโว GD 2.4 2.8 คันนี้ก็เลือกรีโว 2.4 2.8 เนี่ยเราก็เลือกให้ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ มาเลือกรายการเราอยากใช้ step ไหน หรือว่าจะเป็นปรับขั้นสูงก็ได้ครับผม อันนี้ก็ปรับไว้ให้ลูกค้าคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ไฟไม่มีโชว์นะครับเป็นตัวรีโว ดูเล่นครับผมรอบ โอเคครับผมตัวนี้ก็ 1,990 บาทครับสินค้ามีพร้อมจะส่งสามารถสั่งซื้อ ไปติดตั้งเองได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาติดตั้งได้ครับผมกับตัว Raptor 2 ครับผม V2